เออเออโอ้ โห ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ พ่อแม่ เอฟ ซี อะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เออ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
ครับสวัสดีครับ พวกเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคน นะครับผม ดูมีหมาน้อยมากวนเออเออเออ
เซ็ต
นะครับผมมีหมาน้อยมากวนหมาอ้วนๆ พ่อแม่ไปไหนไม่รู้ มาอยู่กับเขากวนเขาทั้งวันใช่ไหม นะครับผมอ่ะ
เพิ่งมาเมื่อกี้เด็ก
หลังจากเราทำความสะอาดให้น้องดาวเรืองอาบน้ำอาบท่าเสร็จ เราก็มาต่อกันที่พี่ทองนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างพี่ทองวันนี้เป็นยังไงกระปอมพี่ทอง
พี่กระปอม
หืม
ไม่รู้ค่ะ
เอาเลี้ยงยังไงไม่รู้
โอ้นั่น
หืม บอกว่าไม่รู้สมน้ำหน้าพี่ทองพ่นน้ำลายใส่เลยนะ <laughs>
นิสัยไม่ดี เห็นเลย
ไหนไปเอาตะขอมา
จะไปไหนกัน
จะไปเที่ยวกันครับ
เชิญตามสบาย
ฮะ
เชิญตามสบาย
ที่ตามสบายเลย นะครับหมาน้อยตัวนี้มากวนทั้งวันนี่ พ่อแม่ไปไหนไม่รู้ไม่ไปกับเขา ทำไมไม่ไปกับเขา
ไม่อยากไป
ไม่อยากไป ไปบ่อยเบื่อแล้ว อืม นะครับดูพี่ทอง เมื่อไหร่จะหายตกมันสักทีวันนี้ตกหนักมากเลยครับดู
เฮ้ย
เอาจนตรงนี้เปียกแฉะดูครับนี่ ดูนะครับ เปียกแฉะหมดเลย ที่นอนนี่ก็สูงยิ่งกว่าที่ยืนนี่สูงกว่าที่นอนแล้วดูดิน หอบมาหอบมานะครับผม โอ้โห ปอมน้อยบอกว่าใกล้แล้วเยอะหน่อยก็บอกว่าใกล้แล้วใกล้ยังไงนี่มีแต่ไหลออกเต็มเต็มเต็ม
ใกล้ตกมัน
ฮะ
ใกล้ตกมัน
เอาแล้วนี่ไม่ตกเลยไง
ใกล้อะไรนะพูดใหม่สิ ฮะ ใกล้อะไรนะพูดดีๆ
ใกล้ตกมัน
โอ้ย ใกล้ตกมันไอ้หนูแดงบอกว่าใกล้ตกตกมันเอาไปทิ้งถังขยะเลย กินแล้ว
เองจะกินแล้วเอาลงสิ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาพี่ทองไปอาบน้ำ ถูเสากันหน่อยนะครับหลายวันแล้วสองวันแล้วใช่ไหมกระปอม กี่วันแล้ว
สอง
สองวันแล้วครับที่ไม่ได้ ถูเสาวันนี้เราก็อาบน้ำให้น้องดาวเรืองเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันดีกว่าครับ
เนี่ยตัวนั้น
ฝากไม้ให้กระปอมน้อย
อืมกลิ่นอร่อยเหมือนกันเนี่ย
พาพี่ทองไปอาบน้ำนะคะ
เอาไป
จะโดนขมับไม่ไหลเยอะเด้
มับไม่ค่อยไหลแต่ไหลไปจูไหลแรง ที่ขาไหลเยอะ
สงสัยรีบออกก็รีบหาย
เออ
เอาพูดแล้วมาเฮ้ย
พูดแต่คำนี้เห็น เป็นอยู่แต่เหมือนเดิม
เอาพ่อก็อย่าใจท้อสิเดี๋ยวก็หายเองเนาะพี่ทอง
ไม่ได้ใจท้อแต่ว่าพูดแล้วมันไม่หายสักทีนะ ไม่รู้จะให้ใจท้อยังไง ไม่ได้ใจท้อแต่ว่า มันไม่หายก็ไม่รู้ ให้มันอยู่อย่างนี้แหละแต่ไม่ต้องพูดหรอกว่ามันใกล้จะหาย เดินไป
เอาไม่พูดอย่างนี้ให้พูดยังไง ลุงจะไปไหนจะไปอาบน้ำกับพี่ทองมาดูวิ่งจันเลยดูดู เอาดูดูดู
ลงเดิน
เอาดู
เอา
หลงหาที่อยู่ไม่เป็นไรหลง
ลุงบอกไม่ชอบหนูแดง
เนาะ
ทอง
หลงวิ่งหนี
แน่
หลง
ลองไปกินกินเองดีกว่า
ลุงไม่ชอบหนูแดงหรอก
เนาะ ดูพี่ทองอยากทู
เอามา มานี่
โอ้ดูดูดูนั่นไม่สน
อู้ อู้ อู้
น้ำ
เปิดหันเนาะ เออเออ โอ้ โอ้ คุณตลบอบอวนเลยครับ พ่อแม่ เอฟ ซี อะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เออ ทองแน่หลอกกินยาอีกแล้วหลอกกินยาอีกแล้วเก็บเร็วเก็บ เก็บสยางเก็บ เก็บเว้ยปะ
หาเจอไม่เยอะ
กำลังหาน้ำกินอยู่นะครับ โอ้ถูเสาเมื่อกี้ มันไหลอาบแก้มลงมาเลยจ่อยดูดิ พรึบไหลแป๊บเดียวครับเมื่อกี้แค่นิดเดียวนะครับถูเสาเมื่อกี้พุ่งจากออกมา
ได้ระบายอารมณ์เนาะ
อาบแก้มลงมาถึงนี่เลยโอ้โหแต่ที่บิ๊กจูนะเปียกตลอดเลย นะครับ เดี๋ยว
ถ้ายิ่งกินน้ำยิ่งออก
ฮะ
ถ้ายิ่งกินน้ำยิ่ง
อ้าวทำไงงั้นนะไม่ต้องให้กินเหรอ โอ้หนูแดงบอกยิ่งกินน้ำยิ่งออก หนูแดงบอกไม่ต้องกินน้ำมันจะได้ไม่ออกครับ เราจะเชื่อหนูแดงดีหรือเปล่านี่ ฮะ จะเชื่อหนูแดงดีหรือเปล่า
เดี๋ยวมันไปเพิ่มน้ำมันอีกนะ
แต่นายลุง ครับ ต้องต้องเชื่อหนูแดงนะครับผมหนูแดงบอกยิ่งกินยิ่งออกเดี๋ยวเราลองไม่ให้กินดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสักวันสองวันดีไหมหนูแดง ถ้าไม่ให้กินแล้วยังออกหนูแดงต้องรับโทษดื้อ โทษตีตูดนะเนาะ ในโทษฐานโกหกเนาะ ดูดู นี่ช้าง เชือกอื่นเดินอยู่ที่ทางครับผม จะเป็นอย่างไรถ้าหายตกมันแล้วน้องดาวเรืองมานี่จะมี อาการลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผม จะชอบหรือไม่ชอบก็มารอติดตามดู น้องดาวเรืองถ้ามาเจอเสานี้เราให้ถูนี่โอ้ผมว่ามันเลยนะครับผมนี่เพราะว่าน้องไม่เคยได้ถูแบบนี้หรือว่าใหม่ๆอาจจะกลัวไม่กล้าถูหรือเปล่านะครับ พูดแล้วคันขาขึ้นมาทันที คันเอา ปึ๊บ โอ้โหดูครับ นี่เอาให้ สุดๆไปเลยพี่ทอง ชอบยังไงจัดไปเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ
วันนี้อาบน้ำพี่ทองเสร็จแล้วนะคะ
มา มา
ดูหิวกินหญ้าแล้วขโมยกินตลอดเลย
ตอนนี้หลังจากเราอาบน้ำ ให้ขัดเนื้อขัดตัว ดำเลี่ยมแล้วนะครับผม ก็มาทำความสะอาดเก็บ ก้อนเงินก้อนทองให้พี่ทองให้โดยกระป๋อมน้อยนะครับผม ว่าเมื่อวานเราเก็บช่วง ช่วงเย็นตอนเช้าเราไม่ได้เก็บเรามาเก็บช่วงเย็น เหมือนวันนี้นะครับวันนี้เก็บเย็นแต่เช้าพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเย็นพรุ่งนี้เราถึงจะมาเก็บนะครับผม เพราะว่าตอนเช้าเราอยู่ที่บ้านตัดหญ้าแล้วก็ทำความสะอาดให้น้องดาวเรือง ขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบก็เก็บวันละรอบนะครับ รอจนจังหวะเรา ทำธุระ ทำภาระทางโน้นเสร็จเดินทางมาพาเราน้องดาวเรืองมาที่นี่ทีนี้เราก็จะได้ทำความสะอาดเช้าเย็นเช้าเย็นพร้อมกันทั้งสองเชือกเลยนะครับผม ใกล้หายใกล้หายกระปอมน้อยกับยายหน่อยนะครับใกล้หายเขา แต่น้ำมันยิ่งออกหนักกว่าเก่านะครับ ไม่รู้ใกล้ใกล้ท่าไหนเดี๋ยวพาไปดู เอา เอาเอาดู โดนน้ำมันจน ลอกแล้วครับลอกเริ่มลอกแล้วดู เพราะว่าสามเดือนกว่านะครับสามเดือนกว่า กับการตกมันของพี่ทอง อีกไม่นานคงอีกไม่นาน เอาเชื่อตามกับปอมน้อยและเยอะหน่อยนะครับผม ระดับปรมาจารย์นี้นะครับปรมาจารย์ น้อยนะครับผม ระดับปรมาจารย์น้อย ไปแล้วนู่น พี่ทองยืนกอด ม้วนงวงไว้อย่าง น่ารักเลยครับยืนดูน้องสาวทำความสะอาดให้นะครับผม บอกว่าให้ทำดีๆ ทำไม่ดีเดี๋ยวพี่ทองเครือง ทำไม่ดีเดี๋ยวพี่ทองเครืองนะดูพี่ทองเริ่ม เริ่มแล้วเริ่มแล้วฮึบ ยืนมองหน้านะ ไม่เหมือนยายหน่อยเมื่อวานยายหน่อยบอกมีเครืองเลยครับม้วนงวง แหว่งงวงใส่เลยครับ วันนี้เราก็ได้อาบน้ำให้ทั้งสองเชือกนะครับทั้งพี่ทองและก็น้องดาวเรือง นะครับคงสบายตัวกันไปทั้งสองเชือกนะครับผม ตอนนี้การทำความสะอาดให้พี่ทองของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูอาบน้ำให้ เก็บกวาดที่หลับที่นอนให้อย่างสะอาดสะอ้านดีแล้ว เหลือแต่หลุมบ่อที่พี่ทองขุด จะเคลียร์ยังไงรอดูให้พี่ทองหายตกมันก่อนนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมและก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวของเราเป็นอย่างดีเสมอมานะครับผม ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผม สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม